เอ้าล้างหน้าจะไปไหนเนี่ย
ว่าจะออกไปทำบุญสักหน่อย
เนอะ วันนี้บุญอะไรเนี่ย
อ๋อพอดีมีบุญ100 วันพ่อ
อ๋อ
ว่าจะออกไปทำบุญสักหน่อย
บุญ100 วันวันนี้ อยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วใช่ไหม
พอดีสงกรานต์มา
ได้นอนไหมเนี่ย
นอน
นอนแป๊บนึง ไป
วันนี้ตื่นเช้าไปหน่อยก็เลย
โอเคไป
พอดีพระฉันเช้า
นี่เขาทำอะไรกันเนี่ย ดูเจนาสวยสุดสวย เจนาสุดสวยดูเจนาสุดสวยอาย เจนาสุดสวยอาย นี่เจ๊อีกคนนึง
แล้วก็ไม่อาบน้ำเนี่ย ตั้งแต่ไปนคร
อย่า
ยังไม่อาบน้ำเลยเนี่ย
ต้องเปียกน้ำยังไม่ได้เปียกน้ำยัง โอ้อันนี้ทอดอะไรเนี่ย เขาเรียกว่า
มะเขือ
มะเขือยาวโอ้ชุบแป้งทอดนี่ดูครับ โอ้โหน่ากินน้ำพริกกะปิ ใครอยากกินมาเลยครับวัดหนองค้อ
เนี่ย บอกว่าเดินวันนี้อย่าพกโทรศัพท์
แน่ วันนี้วัดหนองค้อครับน้ำพริกกะปิ
ชอบนะบอก
นี่ฝีมือคนนี้ครับนี่ <laughs> น้ำพริกกะปิสุดยอด อันนี้ป้าครับป้า
ป้าจะเก็บของ
ป้ากินโอ้โหป้าแบบโอ้โหสุดยอด แม่ครัวอย่างดีเลย
ไอ้แกงควายเนี่ยเอาไปอย่างนี้ใช่ไหมถึง อันนี้ก็จะเป็น ของที่เราจะไป
นี่แหละครับโอเคครับ
ก็มีหลายอย่างนะเตรียมของแต่เมื่อคืนแล้ว
โอเค
หลายอย่างมี ขนมจีนมีมะม่วงมี
เยอะเยอะเยอะ
หวาน
เยอะเรามีเมนูเยอะมาก เราพูดไม่ออกไม่เต็มที่หรอก
เดี๋ยวเช้านี้เราไป ต้องไปแต่เช้า
ใครสนใจมาเลยครับ
ถ้าใครทำบุญต้องตื่นแต่เช้านะ
นี่
ถ้าตื่นสายไม่ได้ทำบุญนะ
โอเค
ต้องตื่นแต่เช้า
อันนี้จะไปวัดแล้วนะครับวันนี้เลี้ยงเพลงเช้า เลี้ยงเช้าครับ
ไม่ใช่เลี้ยงเพียงเช้าเลี้ยงเช้าแล้ว
เลี้ยงเช้า
นี่เราเตรียมของไว้แต่เมื่อคืน คือเราจะไปทำบุญมาตรงนี้แหละ อันนี้พอดีเป็นงาน ครบ100 ปี ที่ลงคลิปไปก่อนๆแล้วว่างานขาวดำพ่อก็ ครบ100 วันแล้ว เตรียม ของกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ไปเจอกันที่วัดไปเจอกันที่วัดว่า พิธีกรรมมันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะกับบ้านเรา
ใช่
แต่นี่มันชลบุรีก็ไม่เหมือนกัน อันนี้
อ้าวเด็กเด็กไหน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 วิ่งหนีทำไม
รอไปพร้อมกัน
รออยู่ด้วยรอป้าด้วยเดียวรอไปพร้อมกันแป๊บเดียว
เดี๋ยววันนี้ จะไปทำบุญ100วันพ่อครับ พอดีแต่ที่แรกตั้งเป้าไว้ว่าก็สิไป วันหยุดแหละ ที่แรกตั้งเป้าไว้ว่าสิไปวันอาทิตย์พอดี นับมือนับวันแล้วมันบ่ตรงกับวันอาทิตย์ ก็เลยต้องไปมื้อนี้วันเสาร์ ทำไปยังไง กะลางานแหละครับกะลางานบ่ไปหยัง จะ อยู่วัด หนองค้อนะครับอยู่แถววัดหนองค้อแหละแต่ ที่เคยมาสำนักงานแหละเขาเรียกสำนักงานนะครับ ถ้าไผว่าได้ ไปใส่มาใส่กับป้าเจอกันอยู่ อ่านหนองค้อนะครับเดี๋ยว หลังจากทำบุญเสร็จก็สิไป เคลียร์เรื่องไอ้รถล่านะครับ จะฝากสวัสดี เพื่อนๆ ญาติสนิทมิตรสหายอยู่ใน Facebook เหมือนกันครับบ่ค่อยได้เข้าไปทักทายบ่ค่อยได้เข้าไป ปฏิสัมพันธ์เท่าไหร่ แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งอยู่สิบอกมีเรื่องหนึ่งอยู่สิบอกว่า เป็นหยังคือบ่ได้ไป ปฏิสัมพันธ์นะครับเป็นหยังคือ เงียบๆไปนะครับอาจจะเงียบๆไปอยู่ แต่ว่า อย่างที่บอกนะครับว่าถ้า เขามี หม่องละดีเขาก็ไปนะครับแต่ว่าก็บ่ได้ถิ่ม เดี๋ยวสิบอกว่าไปเฮ็ดหยังนะครับเดี๋ยวสิบอกว่าไปเฮ็ดหยังมานะครับ แต่ว่ามันก็เกี่ยวกับ รายได้แหละมันก็เกี่ยวกับรายได้แหละครับมันก็เกี่ยวกับรายได้แหละนะเพราะว่าถ้าเขาเล่น Facebook เล่น ต่อนะครับเล่นต่อแต่เขา เล่นมันจะซื้อเนี่ยมันก็เสียค่าเน็ตค่านั่นไปซื้อแหละครับแต่ว่าถ้าเขา เฮ็ด พวกนี้มันเป็นรายได้นะครับรายได้เสริมนะครับ เมื่อมือละ200 300ก็ยังดีนะครับมือละ200 300ก็ยังดีนะครับ พอดีไปเจอจุดนี้ก็เลย ห่างหายจาก Facebook ไปนะครับก็เลยห่างหายจาก Facebook ไป แต่ว่าก็ บ่ได้ลืมนะครับบ่ได้ลืม เพื่อนๆใน Facebook นะครับ กับเพื่อนๆแน่กับ ญาติๆแน่พี่น้องแน่กับบ่ได้ลืมครับเดี๋ยว ถ้าจังไหนถ้า จะฮู้ว่าจังไหนไปมาจังไหนมาจังไหนคือเงียบแท้กะ ทักทายมาส่วนตัวได้นะครับ แต่ว่าบอกเลยว่า เฮ็
มาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อย
ดตรงนี้ครับที่ไปมานี่ มันแตกต่างกันเยอะนะครับมันแตกต่างกันเยอะนะครับมันแตกต่างกันเยอะ
3 เดือนแล้วเนี่ย
มีบ่มีกะ พ่อได้ค่าเน็ตเอาง่ายๆครับพ่อได้ค่าเน็ตบอกตรงเลยว่าได้ค่าเน็ตแน่นอนนะครับได้ค่าเน็ตแน่นอนโดยที่บ่ <coughs> อยู่ที่ความขยัน เอาง่ายๆอยู่ที่ความขยัน กะบางท่านกะสิเห็นผมในอยู่ไอ้ตอเนาะ อาจจะเห็นไปเจอกันนะตอนะครับอาจจะเห็นกันในตออยู่แต่ว่าก็ เห็นแบบบ่ท่านรู้ว่าเฮ็ดหยังแท้นะบ่ท่านเห็นว่าผู้หยังแท้นะถ้าอยากรู้จักอีหลีก็เดี๋ยว ว่างๆนะครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาบอกหรือว่าจะเตือน <coughs> อยากรู้อีหลีก็ทักมาส่วนตัวได้ครับ ทักมาส่วนตัวเลยครับคือ เฮ็ดไอ้ <coughs> บ้านสีฟ้าเฮานี่มันยากอยู่ครับมันยากอยู่มันยากอยู่ ถ้าเฮาสิหาเงินหาทองในอากาศนะถ้าบ้านสีฟ้า มันยากอยู่แต่ว่าถ้าไป <coughs> บ้านดำ มันง่ายกว่ามันได้ดีกว่านะครับ <coughs> มันเปรียบเทียบเป็นเห็นเลยนะก็สิไปนะมันเปรียบเทียบเห็นเลย ก็สิไปเนี่ยคือ เอาง่ายๆถ้า เพื่อนๆที่หรือว่า พี่ๆที่ผ่านสตรีมมาแล้วนะครับ มาเปรียบเทียบรายได้ก็ได้เปรียบเทียบรายได้ใช้กันเลยนะครับผมก็ผ่านสตรีมมาตะโดนแล้วแหละ นะผ่านสตรีมมาตะโดนแล้วแต่ว่า ผลน่ะมันบ่ ถ้าสิมีรายได้แค่มื้อละส่ำนั้นนี่ มันบ่ตอบโจทย์ครับมันบ่ตอบโจทย์ แต่ว่ามาอยู่นี่ถ้าเอาให้ดีๆนะครับถ้าเอาให้ดีๆอ่ะ มันสามารถ ทดแทน ค่าแรงขั้นต่ำเลยเอาง่ายๆ อันนี้เอาแบบ คนบ่ขยันนะ แต่ถ้าคนขยันน่ะก็ เอาเป็นอาชีพไปเลยครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับอันนี้ <laughs> เอานี่ก็บอกเลยเถิดนะ <laughs> เดี๋ยวที่ใดขออนุญาตไป ทำบุญก่อนนะครับเนาะ ขออนุญาตไปเฮ็ดบุญมื้อนี้บุญ100 วันพอ นะครับ กับพื้นที่เดิมนะครับกับที่มางานขาวดำมื้อนั่นแหละ นะครับบุญครบ100 มื้อแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ขออนุญาต เราได้รายละเอียดจังไหนถ้าสนใจเดี๋ยว จังว่ากันนะครับ ขอบคุณนะครับ